อันนี้จะให้ของเล่นหรือเปล่า
มีแต่เบาะ เบาะข้างหลังไปดูสิ
ใส่ไปด้วยเหรอ
อ้าวลองดูไปลองขึ้นดูวิ่งได้ด้วยนะ ไปดูไปดูอยากดูไหม ฮะ อยากดูเปล่า
มันนอนได้ไหม
วันนี้นอนได้สิลองนอนดูก็ได้ปะ
นุ่มๆเหมือน
ฮะ มันนุ่มไหมนายว่ามันนุ่มไหม ต้องไปลองดู ลองดูแล้วจะรู้เอง เอารีบเดินเร็วๆพี่เขาจะตีก่อนแบดมินตัน แล้วพี่ก็ออกกำลังกายอยู่ พี่เขาออกกำลังกายนะ
ไป
ถึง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  เออระวังพี่เขาชนนะเร็วๆ เดินให้ไวเลยตอนนี้ เพื่อนๆพี่ๆกำลังซ้อม บอลกันอยู่ นี่ย่า แล้วนายก็จะดี เดินดีๆสิเร็วๆมาเร็วๆ ต้องไปรีบไปดูไม่งั้นไม่ไม่เห็นนะต้องไปรีบดู ต้องไปรีบดูไว้ ต้องไปรีบดูรีบดูเลย เอาเร็วๆร้อนร้อนมากๆเลย กินอะไรมาเปล่า ร้อนกินอะไรมาเปล่า เอาถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวมันพัง ถือนี่สำหรับ นี้ ก็มีเท่านี้นะครับ
เหยียบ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 
เหยียบอะไรอ่ะเหยียบอะไร
เหยียบพ่อ
ไม่เหยียบเงาอย่ามาเหยียบเงาฉันนะ